เคสในวันนี้นะครับ Mitsubishi Pajerosport นะครับ มีปัญหาคือเครื่องยนต์สะดุดนะครับ เร่งแล้วบางทีเร่งแล้วตื้อนะครับ รู้สึกว่าอาการเครื่องยนต์แปลกๆไปนะครับ เราวินิจฉัยแล้วเป็นที่ระบบเชื้อเพลิงนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับไม่ได้เปลี่ยนกรองโซล่ามานานแล้วนะครับจำประวัติไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราทำการล้างหัวฉีดแบบ Deep Clean ก่อนนะครับ ตอนนี้เราเติมน้ำยาทำความสะอาดนะครับ หัวฉีดเข้าไปแล้วนะครับ หน้าตาของน้ำยาทำความสะอาดนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะเติมเข้าไปนะครับ ในกระบอกล้างนะครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบการล้างตรงหัวฉีด ระบบหัวฉีดดีเซลนะครับ ตัวน้ำยาก็จะผ่านตัวไส้กรองนะครับ แล้วก็จะเข้าสู่ ท่อทางน้ำมันนะครับ ที่เราจะตัดระบบของระบบเชื้อเพลิงเดิมออกไปเลยนะครับ เราจะล้างตรงจากน้ำมันจากตัวกระบอกตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาทำความสะอาดนะครับ ให้เข้าไปล้างโดยตรง แบบนี้จะมีความเข้มข้นของการล้างครับ เขม่าหรือคราบยางเหนียวต่างๆ ที่เกาะอยู่ในหัวฉีด เกาะอยู่ในระบบเชื้อเพลิงนะครับ อย่างเช่น SCV เนี่ยนะฮะ ที่มักจะมีปัญหาอุดตันนะครับ จากคราบโคลนคราบยางเหนียวนะครับ หรือแม้แต่ตัวเขม่าในระบบเชื้อเพลิงวนกลับมานะครับ อุดตันในตัว SCV ซึ่ง ก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ SCV จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ใต้นี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราจะล้างนะครับ โดยใช้ตัวน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ล้างตรงไปที่ระบบฉีดเชื้อเพลิงครับโอเคเดี๋ยวเราเริ่มขั้นตอนการล้างได้เลยครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ และนี่ก็คือขั้นตอนของการล้างระบบหัวฉีดตรงนะครับ ระบบดีเซลนะครับ โดยการเติมน้ำยาทำความสะอาดนะครับ สูตรพิเศษนะครับที่ ออกแบบมาให้สำหรับการล้างระบบแบบตรงโดยเฉพาะนะครับ น้ำยาจะถูกไหลผ่านกรองนะครับ แล้วก็เข้าสู่ supply pump นะครับทำความสะอาดตัวอาวุธเรือน FCV นะครับ ให้มีความสะอาดนะครับ แล้วนี่ก็ช่างเทคนิคทำการถอดไส้กรองโซล่าออกมาแล้วนะครับ สอบถามประวัติจากลูกค้านะครับ บอกว่าจำไม่ได้แล้วว่าเปลี่ยนไส้กรองโซล่ามาเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งนานมากแล้วนะครับ ก็มีผลนะครับ ดูจากสภาพของตัวเสื้อไส้กรองนะครับ แล้วก็เรามาดูนะครับ น้ำมันที่ออกมาจาก ไส้กรองโซล่าที่เราแกะออกมานะครับ ถาดนี้เป็นถาดสะอาดนะครับ แต่ปรากฏว่ามีผงเล็กๆนะครับผงเล็กๆที่ปนอยู่ในน้ำมันนะครับ ที่เราเทออกมาจากไส้กรองโซล่านะครับ ปรากฏว่ามันมีความสกปรกนะครับ อย่างเห็นได้ชัดนะครับ และนี่ก็คือตัว ตัวปั๊มนะครับปั๊มแยกนะครับเสื้อปั๊มแยกนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตรวจสอบชุดลูกลอยนะครับว่ามีความสกปรกหรือเปล่านะครับ นี่คือลูกลอยโอเคลูกลอยเรามีการทำความสะอาดมาแล้วนะครับขั้นตอนสำคัญในการประกอบลูกลอยนะครับก็คือตัวลูกลอยนี้นะครับจะต้อง ตกอยู่ด้านล่างนี้นะครับ เวลาที่ เรา test เนี่ยนะครับลูกลอยต้องตกอยู่ด้านล่างถ้าสมมติว่าลูกลอยค้างอยู่ด้านบนก็จะทำให้มีไฟเตือนกรองโซล่านะครับเราต้องทำการถอดมาแก้ไขแต่ถ้าเราทดสอบแล้วนะครับเรา แยกนะครับเข้ากับตัวเสื้อกรองนะครับโดยใช้มือหมุนก่อนนะครับ สุดแรงมือของเรานะครับว่าแน่นขนาดไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะ ประกอบนะครับ ชุดลูกลอยนะครับเราต้องหงายขึ้นมานะครับแล้วก็หมุนโดยใช้แรงมือก่อนนะครับสิ่งสำคัญที่ผมเน้นย้ำเลยก็คือการประกอบไส้กรองโซล่าเนี่ยคุณจะต้องใช้แรงมือก่อนนะครับเพราะว่าเกลียวเนี่ยเขาจะเป็นเกลียวพลาสติกนะครับในส่วนของตัวชุดลูกลอยนะครับ ต้องหมุนสุดแรงมือก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการจับเสื้อนะครับจับเสื้อกรองนะครับด้วยปากกาครับ เดี๋ยวเราจะจับเสื้อกรองด้วยปากกานะครับ ปากกาจับชิ้นงานนะครับ เอาผ้านะครับมาลองนะครับเพื่อป้องกันรอยป้องกันความเสียหายของตัวขานะครับที่อาจจะเกิดรอยถลอกได้นะครับเราต้องคว่ำตามครับผม ยึดครับ แบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเราหงายในเวลาที่เราประกอบเนี่ยนะครับมันอาจจะทำให้ตัวลูกลอยค้างได้นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเสียเวลาออกมาอีกหลังจากนี้นะครับเมื่อ ตัวเสื้อของปั๊มแยกแน่นแล้วนะครับเรายึดกับปากกาแล้วเราก็บิดด้วยแรงมือให้จนสุดแรงครับ เราบิดนะครับตามเข็มนาฬิกานะครับบิดให้แน่นนะครับสุดแรงมือครับ เมื่อสุดแรงมือคือใช้ได้นะครับสุดแรงมือจริงๆนะครับเกร็งข้อมือบิดสุดแรงมือคือใช้ได้คือแน่นแล้วนะครับ จะไม่ได้แน่นกว่านี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเราดูด้านล่างครับเป็นบริเวณของลูกลอยนะครับให้แน่นนะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าตัวเสื้อของลูกลอยเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับถ้าบิด แรงเกินไปหรือว่าแน่นเกินไปนะครับจะมีปัญหาได้แตกหักได้เลยนะครับเราใช้ปากกาหนีบนะครับ แล้วเอาผ้ารองแล้วก็เอาใช้มือหมุนที่ตัวเสื้อกรองนะครับพร้อมกับตัวเรือนบิดไปเรื่อยๆครับจนรู้สึกมันตึงมือครับใช้ได้แล้วครับ เราต้องเสียบปลั๊กกลับก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเราทำการ ติดตั้งไส้กรองโซล่านะครับให้ตรงตำแหน่งเดิมครับ สำหรับการ ติดตั้งนะครับเราจะทำการปลดสายนะครับท่อน้ำมันนะครับกลับเข้าสู่ระบบเดิมหลังจากที่เราทำการล้างหัวฉีดแบบตรงเรียบร้อยแล้วนะครับ
Kick.